สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาฮับเบิงฮับชมทา้งสองซอคิกาเมื่อนี้เนาะอันนี้ก็เป็นช่วงคำคำแรงแรงเออสำหรับคลิปนี้เนาะงซอคิกาสีภาพี่น้องมาลุ้นกันเอ่อว่าซอคิกาสีภาพี่น้องไปเบิงกันจับปลาของซอคิกาว่าจะมีโชคมันยเพราันไดเออขอให้พี่น้องมาลุ้นพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะนี่กับพวงเข้ามาหอดน,น้องปาลาเลยน้อพี่น้องเนาะเออตอนนี้กัมาลุ่นกันวัวเข้าชีได้ปลาจากโตตอนนี้อ๋อบ่อละสารเนาะตอนนี้กับไปเบิ่งกันเลยเนาะ จากขึ้นจากหนามจากไหนนุ่งเชิอนุ่งชงลแล้วเด็กะมาหลุ่นกันนอกว่าเฮาเชีสีโศกสีมนันผมเป็นไรมาหลุ่นกันเลยนลอกก <c oughs> ็มากวดข้นมันก็ถือว่าชมหม้อชมควรปลาก็ถือว่ามานันนอกพี่น้องนอกเออชมมออชมควรเลยเอ่ะกระบวยยังหลายบ้านนี่กัสจีประจัดการเออถือว่าสีบประจัดการกับเอออาหารที่เขาได้นอกปูปลาถือว่าชมม้อชมควร หวังว่าคงกุ่มมื่อแรงไม่ชัเนาะนะนั่นได้กาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกกดกระดิ่งให้ทั้งซอคิกราร์เฮาเดอร์เนาะเพื่อว่าบ่บย,ยังให้พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สบายดี